ยูเซฟหมัดขวาตรงครับบทนะครับศอกกลับไปบวกหมัดขวาเข่าไปครับยูเซฟยังไงจังหวะนี้บวกกันเลยครับแลกกันเลยครับยืนกันใกล้ๆนะครับไม่ต้องหนีเยอะกันไว้ครับยูเซฟเข่าซ้ายไปครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสุดสาครสอกินมีนะครับจากชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยครับ กับยูเซฟบูฮาเนมครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หน้าเวที แอดไลน์ไปที่ พี เค สอง สี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ มวยพักยกที่ดีที่สุดชั่วโมงนี้ครับ และกีฬาอื่นครบเครื่องครบวงจรนะครับ ได้ที่นี่ที่เดียว อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปที่ พี เค สอง สี่ และบอกว่าแสนเชิงสองหมัดแนะนำมานะครับ มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหาเลือกชมกันครับ สมัครฟรีขั้นต่ำสิบบาทเท่านั้นนะครับ
นักชกลูกครึ่งโมร็อกโกเบลเยียมนะครับมาดูกันในยกที่หนึ่งเลยครับชกกันที่เวทีเพชรบัญชานะครับจังหวัดสมุยวันที่ชกกันก็วันที่สองมกราคมปีสองพันยี่สิบสามหรือปีหกหกนั่นเองครับ กำหนดชกห้ายกนะครับ เป็นการชิงแชมป์ด้วยครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยครับ Golden King นะครับในรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ปอนด์ ยูเซฟนี่เป็นสุดยอดของมวยต่างชาติคนหนึ่งเลยนะครับคว้าแชมป์มาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นลุมพินีนะครับราชดำเนินไทยไฟท์นะครับ
แล้ววันนี้ครับสนามมวยเพชรบัญชาครับ
อ้อมน้อยแม็กมวยไทยครับ
สปอนเซอร์หลัก
ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับสองสมัย
ช้าง
ขยับเข้าไปครับสุดสาครสับล่างมาเจอแข้งซ้ายยูเซฟคืนมาครับ
ขอขอบคุณ
ส่วนสุดสาครก็ดีกรีไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับเป็นที่รู้จักกันดีนะครับเทพบุตรซาตานครับในไทยไฟท์นะ
โจ้ครับ ก่อน ทำให้เรา
เป็นแชมป์ไทยไฟท์นะครับ
กลับมา
ปีห้าหกกับห้าแปดครับ
ที่สนาม
แชมป์ไลออนไฟท์ครับยับไปครับสุดสาคร
มาก นี่ครับ
แชมป์คิกบ็อกซิ่งก็เป็นนะครับ ดับเบิลยู เค เอ็น
ที่ส่งนักมวยของท่าน
หรือไม่ว่าจะเป็นแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยนะครับ
ที่มวยเพชรบัญชา
ขยับเข้าไปครับ
เราจะเป็น
ชกกันในพิกัด เจ็ดสิบสี่จุดห้าสี่ นะครับหรือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปอนด์ครับหมัดและแข้งครับ
ราช
หมัดและสับล่างครับสุดสาคร
ค่ายไก่เด็ด
มวยใหญ่นะครับมีนับมีน็อกให้เห็นแน่ครับ
สวนสิงห์
วุดออกกันแต่ละทีนะครับ
และค่าย
จะแจ้งชัดเจนนะครับสับล่างไปครับสุดสาคร ขยับเข้าไปครับยูเซฟยับไป ยูเซฟนี่ปะทะมวยแถวหน้ามาเยอะนะครับเคยชนะสุดสาครมาด้วยครับในไทยไฟท์ปีห้าแปดสับล่างขึ้นมาครับสุดสาครเสียหลักไปนิดนึงครับ ปะทะมาหมดแล้วครับ
From สุสาคร
ล่าสุดก็ไม่นานมานี้นะครับ
เอา
ไปชนะอวตารตอหมอสีหมัดขวาหมัดและแข้งขึ้นมาครับสุดสาคร
Good combination from สุสาคร
ไม่ว่าจะเป็นไซโยกก็ผัดแพ้ผัดชนะมาแล้วครับ
เซฟ
เอกประชามีนะโยธินนะครับบัวขาว
สกัดครับ
ก็เจอมาแล้วครับ ยูเซฟคนนี้ สับล่างนะครับสับคืนมาสุดสาคร
กันครับ
เบียดเข้ามาครับยูเซฟดูว่าจะลอยกว่านะครับสูงยาวกว่า
Kick from
รูปร่างดีทั้งคู่ครับยับไปครับ ขยับเข้าไปครับ แต่ต้องมาดูนะครับว่าวันนี้สุดสาครซ้อมมาเปียหรือเปล่าครับแข้งซ้ายหน้าไปครับยูเซฟพอยูเซฟนี่แข็งแกร่งจริงๆนะครับถีบยันไว้ หมัดแยบไปครับสุดสาคร หัดมวยตั้งแต่ สิบสอง ครับยูเซฟสับล่างไหมครับสุดสาคร แข้งซ้ายหน้าครับ
ดู
เป็นมวยฝรั่งที่กระดูกมวยไทยเยอะมากนะครับเยอะกว่านักมวยไทยบางคนอีกครับสองร้อยกว่าไฟครับ ชนะถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบไฟนะครับยูเซฟคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับสับล่างไปหมัดและสับล่างครับของสุดสาครคืนมา
เรียกว่า
เบียดเข้ามาครับยูเซฟ
แต่แน่นอนครับวันนี้จะมีผู้ชนะ
ขยับเข้าไปครับ
เท่านั้น
หมัดศอกแรงครับยูเซฟแข้งซ้ายหน้า
และผู้ชนะใน
และแข้งเข่านี่ก็ออกได้เหมือนคนไทยเลยครับ
จากสภามวย
มาย้ายมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่ สิบเจ็ด นะครับยูเซฟก็เดินสายชกทั่วครับเคยทำสถิติชนะในไทยนะครับยี่สิบหกไฟต์ติดกันครับ เดินคว้าแชมป์มาหมดแล้วครับถีบยันไว้ครับยูเซฟ ขยับเข้ามาครับ ยืนกันใกล้ๆนะครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับ เป็นฝ่ายของยูเซฟที่ชนะมาได้นะครับถีบยันไว้ครับยูเซฟ เบียดเข้าไปครับสับล่างมาหมัดแย่ไว้ครับสุดสาครหมัดและสับล่างครับเสียหลักล้มไปเองครับจังหวะนี้
ครับเลื่อนครับ
ยิ้มเลยครับยูเซฟ แต่นัวมันครับขยับเบียดเข้าไปครับ ยูเซฟนี่ไม่แพ้วงในครับเด้งตีซ้ายตีหน้าขาขึ้นมาเหน็บขึ้นมาครับสุดสาคร มวยฝรั่งที่จับในเด้งตีได้แบบเหมือนคนไทยเลยครับ ถีบยันไว้ครับยูเซฟ ขยับเข้าไปครับ ตอนที่ชกกันสุดสาครก็สามหกแล้วนะครับส่วนยูเซฟสามสามครับ
การเตือนครับ
สับล่างไหมครับยูเซฟ
สองอาวุธ
หมัดและสับล่างคืนมาสุดสาครแลกกันเตะขาหมัดของสุดสาคร เบียดเข้าหมัดหนึ่งสองของยูเซฟครับ ขยับเข้าไปกระแทกแยบหมัดนี่หนักครับ หมัดศอกหนักอยู่แล้วครับโดยเป็นพื้นฐานธรรมชาตินะครับของมวยต่างชาติแต่ยูเซฟก็เสริมแข้งเสริมเข่าได้ดีครับถีบยันของสุดสาครสับล่างไม่โดนครับยูเซฟ
เมื่อสักครู่
เบียดเข้าไปครับยูเซฟขยับเข้าไปหมัดหนึ่งสองสุดสาคร
ทิป
หมัดคืนมาครับ
จากสุสาคร
ไม่เข้านะครับเหน็บตีขวาไปทีหนึ่งยูเซฟเด้งตีขวาไป
ต่อครับโยเซฟครับ
สาครก็พยายามไล่แขนครับ การแยกก่อน เบียดเข้าไปครับสับล่างมา ยูเซฟ
โยเซฟ
ขยับเข้าไปครับ เตะขวาครับแข้งขวายาวๆครับสับล่างขึ้นมาครับสุดสาครสับล่างหมัดของสุดสาครครับ
เค้กครับ
เบียดเข้าไปครับกระแทกแยบไว้ ขยับเข้าไปครับแยบไว้ครับสุดสาครหมัดหนึ่งสอง ถีบยันไว้ครับ
สุสาครนี่ออกอาวุธเป็น
ต้องมาดูครับถีบยันไว้พยายามจะต่อยฮุกซ้ายนะครับสุดสาคร สุดสาครนี่เป็นพี่ชายแท้ๆของสินสมุทรสอกินมีนะครับ นักมวยที่ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพครับแล้วก็ไปโด่งดังที่นั่นครับ เป็นญาตินะครับกับแลมบ้าสมเด็จ เอ็ม สิบหก นะครับสุดสาคร
forty-five seconds.
หมัดหนึ่งสอง ชาวจังหวัดพัทยานะครับถีบยันไว้ครับยูเซฟ ยับไปครับยังไงครับพยายามจะโยนเข่านะครับ สุดสาครก็รู้ทันครับถีบยันไว้ก่อนสับล่างไปครับยูเซฟ ต้นๆก็ดูเชิงกันก่อนนะครับยังไม่ได้ใส่อะไรกันเต็มเท่าไหร่ครับ ขยับเข้ามาหมัดขวาสุดสาคร สับล่างยูเซฟเบียดเข้าไปครับ หมัดและสับล่างครับสาครยับไป
วันพุธที่
คู่นี้นี่เกรดมวยไม่ได้หนีกันเลยนะครับ เหมือเหมอยูเซฟนะครับแต่ชื่อชั้นดีกว่าด้วยครับเป็นทางแชมป์ลุมพินีราชดำเนินครับหมัดซ้ายไปครับ สุดสาครพยายามฟ้องครับว่าแทงโดนกระจับ แต่จังหวะเมื่อกี้เหมือนไม่โดนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
เราถูกหมดยกที่สองครับ
ก็หมดยกพอดีครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในยกถัดมาเลยครับ มาดูนะครับต่อยหมัดหนึ่งสองไหมครับปล่อยยกสามมานี่เดินเบียดเลยครับยูเซฟแลกหมัดกันจังหวะนี้ยับไป ขยับไปครับหมัดหนึ่งสองยูเซฟครับ ต้องโผล่เข้าก่อนเลยครับสุดสาคร เบียดเข้าไปครับหมัดขวาตรงและเข่าเติมไปครับยูเซฟบุกแล้วครับ ยกสามยกสี่นี่รู้ครับชกมวยไทยมานานนะครับยูเซฟ ไล่เลยครับ ขยับเบียดเข้าไปครับยูเซฟยับไป ขยับเข้าไปครับหมัดขวาตรงสับล่าง
Good combination.
ยังไงครับสุดสาครแทงซ้ายไปครับยูเซฟหมัดแล้วเข้าไปหมัดขวาขึ้นมาสุดสาคร หมัดขวาของยูเซฟครับ เบียดเข้าไปครับยับไป
ดีเซลนะเครื่อง
ขยับเข้ามาครับสาคร
ร้อนหรือเปล่า
ยืนกันใกล้ๆนะเข่าซ้ายไปครับพยายามจะงัดศอกครับสุดสาครฟันศอกขวาไปครับฟันทั้งตัวนะครับยูเซฟ โดนไปทีที่ลงเปแน่นอนครับ เบียดเข้าไปยับไปครับยูเซฟถีบยันไว้หมัดและสับล่างสุดสาครยับไปครับ ขยับเข้าไปยูเซฟหมัดขวาตรงครับกดเต็มกรามนะครับแต่ยังไม่หล่นครับสุดสาครหมัดขวานี้ครับเบียดเข้าไปครับยูเซฟ มาแล้วครับยูเซฟคนนี้ครับต้องดุดุแบบนี้ครับ หมัดขวายูเซฟ เข้าในยังไงครับพลิกลงไปครับเนี่ยครับเหลี่ยมก็มีครับมีทุกลูกครับ ฝรั่งคนนี้ เหมือนนักมวยไทยเลยนะครับ ขยับเข้าไปเข่าขวาเหน็บซ้ายไปครับยูเซฟเด้งตีไหมยังไงครับดันออกไปครับสุดสาคร เบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปสับล่างไปครับยูเซฟ งัดศอกขวาไปทีนึงครับสุดสาครยูเซฟกดแขนไว้สุดสาครกดคอนะครับรัดพยายามจะรัดเอวครับยูเซฟฟันศอกซ้ายไปครับ ถอยเลยครับเดินสาวหมัดแล้ว ยูเซฟ เบียดเข้าไปหมัดขวาพยายามจะบวกศอกมาครับสุดสาครทิ้งทั้งตัวเหมือนกัน เบียดกันใกล้ๆครับถีบยันไว้ครับสุดสาครหมัดขวาของสุดสาครครับ บทเลยครับต้องมาดูว่าสุดสาครวันนี้ร่างกายมาเปียหรือเปล่าครับเจอยูเซฟบทนะครับศอกกลับไปครับสุดสาครยูเซฟไล่แขนไว้เลยแล้วเด้งตีขวาดูครับฝรั่งไล่แขนแล้วเด้งตีขวานะครับ อย่างกับคนไทยเลยครับ
โยเซฟเครื่องติดแล้วนะครับ
ไม่ต้องบอกอะไรมากครับนี่คือ นักมวยไทยเลยครับแต่อยู่ในร่างต่างชาตินะครับยูเซฟเข่าขวาไปครับ มีทั้งแทงไม่แบบไม่จับนะครับหรือจะไล่แขนแทงก็ได้สับล่างไปยูเซฟ เบียดเข้าไปครับหมัดขวามาครับสุดสาคร
Good right hand
และแข็งแกร่งมากนะครับฝรั่งคนนี้
สวนไปบ้าง
อย่างที่บอกครับกระดูกมวยไทยรวมๆสองร้อยไฟครับบวกกันครับจังหวะนี้ยับไปสุดสาคร เบียดเข้าไปพยายามจะฟันศอกครับยูเซฟตีหน้าขาแทงซ้าย สุดสาครพยายามบอกว่าแทงต่ำไปหรือเปล่าครับกระโดดยังไงครับหมัดซ้ายเข่าแทงมาเป็นชุดครับแล้วแข้งซ้าย ออกอาวุธมาเป็นชุดครับยูเซฟ บทใหญ่แล้วครับ เข่าขวาไปครับแทงจึกเลยครับดอกนี้ แทงได้สวยนะครับแทงแบบไม่จับฟันขวาไป
Three หมดยกที่
ยูเซฟนี่มีไอดอลเป็นแซมสันอีสานนะครับกับวีรพลสหพรมแข้งขวาไปครับ เบียดเข้าไป หมัดขวาฮุกซ้ายของยูเซฟ หมัดขวาแล้วฮุกซ้ายครับยังไม่โดนหมัดหนึ่งสองสุดสาครเหน็บขวาเหน็บขวาไปครับซอยเข่ายิกเลยครับยูเซฟดูครับรัดเอวแล้วพลิกไปครับอือหือ ปกติเคยจะพลิกเหลี่ยมเขานะครับสุดสาคร มาโดนนักมวยฝรั่งพลิกเหลี่ยมครับจังหวะนี้ แต่ยังไงครับจังหวะนี้เด้งตีไหมกรรมการแยกก่อนครับ ขยับเบียดครับ ยูเซฟเบียดเข้าไปยกนี้ยกไฮไลท์นะครับจับตามองให้ดีหมัดขวาไปครับยูเซฟหนึ่งสองขึ้นมาสุดสาครยับไปครับสุดสาคร เบียดเข้าไปครับยูเซฟ หมัดซ้ายครับยับซ้ายไป ขยับเข้ามาครับเดินบ้างครับหมัดหมัดไปครับสุดสาครยับของยูเซฟบวกหมัดขวาเข่าไปครับยูเซฟยังไงจังหวะนี้บวกกันแล้วครับแลกกันเลยครับยืนกันใกล้ๆนะครับไม่ต้องหนีเยอะ เบียดเข้าไปครับ หมัดและเข่าของยูเซฟและฮุกซ้าย เบียดเข้าไปเข้าซ้ายครับอือหือ สุดสาครพยายามฟ้องครับว่าแทงต่ำแต่ที่ดูไม่ต่ำนะครับ ดูว่าแทงเหนือเอวครับ เหนือกางเกงนะครับแทงซ้ายไปครับยูเซฟหมัดขวางสุดสาคร เบียดเข้าไปครับยับไปครับหมัดขวา ไม่โดนครับบวกหมัดมา บวกหมัดซ้ายไปครับยูเซฟ สุดสาครแทงซ้ายไปครับยูเซฟแล้วก็แทกแยบไว้เข้าขวาไปคอมไปนิดนึงครับ เข่าหนักทุกลูกนะครับเป็นมวยฝรั่งครบเครื่องครับถีบยันไว้ครับยูเซฟเข่าซ้ายไปครับล่วงเลยครับสุดสาคร แต่จับไปที่กระจับนะครับพยายามบอกกรรมการว่าโดนแทงกระจับครับ โดนนับเลยครับกรรมการเห็นว่า เหนือเหนือกระจับนะครับยูเซฟแทงเหนือกระจับกรรมการเลยนับครับมาดูจังหวะภาพช้า ยังไงครับ ต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูนะครับดูภาพช้าแทงซ้ายครับดูว่าเหนือกางเกงนะครับ เหนือเป้าครับเหนือกระจับเนี่ยครับแทงซ้าย
สู้ต่อได้นะ
แต่สุดสาครบอกว่าพยายามจะบอกว่าแทงกระจับนะครับจับไปที่กระจับ ดูครับแทงซ้ายจังหวะนี้ครับกรรมการเห็นก็เลยนับนะครับ ถึงว่าแทงสูงครับ
The winner is red corner
ก็เป็นยูเซฟนะครับที่ชนะไปครับ
from Morocco.
แต่เขาก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากนะครับ สุดสาครก็แพ้น็อกไปครับ ภาพมุมกล้องก็ไม่ค่อยชัดครับว่าโดนกระจับหรือไม่ครับ ก็เป็นยูเซฟนะครับที่คว้าแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี นะครับ มวยไทยครับ Golden King ก็เป็นสุดยอดนะครับ เข็มขัดไม่รู้จะเก็บไว้ไหนแล้วครับยูเซฟ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจใน